ครับ สวัสดีครับ ผมกบบางพระกับช่องศรัทธาบารมี พระพุทธชินราชอินโดจีน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ อี พี นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีน พิมพ์สังฆติยาวหน้ามงคลนะครับ พิมพ์สังฆติยาวหน้ามงคลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่อยู่ในหมวดของพิมพ์สังฆติยาว แล้วก็พบเจอในท้องสนามเนี่ยถือว่าพบเจอได้ยากมากเลยนะครับ และยิ่งพระที่หล่อสมบูรณ์สมบูรณ์นะผมถือว่าหาได้ยากมากเลย เอกลักษณ์ของพระองค์นี้นะครับก็คือที่ผมสังเกตเห็นหลักๆเลยนะจะเป็นพิมพ์ที่ไม่สวยอ่าแต่ก็ถือว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับ เราก็ต้องมาเท้าความเดิมก่อนเลยว่าพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคือเขาก็จะแบ่งเป็นสามหมวดหลักๆด้วยกันนะครับก็คือแบ่งเป็นสามพิมพ์หลักๆนะก็คือหนึ่งพิมพ์สังฆติยาวสองพิมพ์สังฆติสั้นแล้วก็คือสามพิมพ์ต้อนะครับในหมวดของพิมพ์สังฆติยาวเนาะมันก็จะอยู่ในกลุ่มของ พิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C พิมพ์หน้าครุฑพิมพ์หน้าเทวดาหลักๆที่เราเห็นกันบ่อยๆจะประมาณนี้นะครับมันก็จะมีพิมพ์อื่นแยกย่อยไปอีกนะแต่ในส่วนของพิมพ์สังฆติยาวหน้ามงคลเนี่ยก็คือจะอยู่ในหมวดของพิมพ์สังฆติยาวเหมือนกันนะครับแต่ก็คือแบบพบเจอได้ยากผมก็จะเอาองค์ที่ผมเพิ่งเช่ามาเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆรับชม ที่เขาบอกว่าเป็นพิมพ์สังฆติยาวหน้ามงคลนะครับก็คือเพื่อนๆก็ต้องสังเกตที่สังฆติขององค์หลวงพ่อเป็นหลักนะครับ อย่างอย่างตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสังฆตินะครับ ถ้าพิมพ์สังฆติยาวก็จะมาจรดที่ปลายมือหลวงพ่อนะครับถ้าเป็นพิมพ์สังฆติสั้น ก็จะอยู่ประมาณกลางๆลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับนะแต่แต่ในองค์เนี้ยก็คืออยู่ในส่วนของ พิมพ์สังฆติยาวหลังจากที่เราทราบแล้วว่าเป็นพิมพ์สังฆติยาวนะครับเราก็ต้องมาดูสังเกตที่องค์ใบหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับ แล้วเทียบดูกับในหนังสือนะครับ อย่างองค์เนี้ยก็คือจะเข้าอยู่ในหมวดของ พิมพ์สังฆติยาวหน้ามงคล อย่างองค์นี้เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าพิมพ์หลวงพ่อเขียว เออ แต่คือตอนนี้คือเขาก็มีการแบ่งพิมพ์ใหม่เขาก็จะเรียกว่าพิมพ์หน้ามงคลนะครับ องค์นี้ผมถือว่าเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่ ไม่ค่อยสวยนะใบหน้าไม่ค่อยสวยแต่เป็นพระมีเสน่ห์นะครับ ที่บอกว่าเป็นพระมีเสน่ห์เพราะว่า เป็นพระที่หายากนะครับหาสภาพสวยๆสมบูรณ์เนี่ยถือว่าหาได้ยากเลย นะครับและองค์นี้องค์ที่ผมเช่ามาเนี่ยก็คือเขาจะได้ผิวหิ้งเนาะ คือผิวเขาจะดำเลย แต่องค์นี้คือเขาไม่ได้ต่อโค้ดนะ ถ้าพิมพ์นี้ต่อโค้ดด้วยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับอ่าอย่าง บริเวณด้านล่างเนาะสังเกตดูก็จะเป็นวรรณะเหลืองอมเขียว แล้วก็คือตามซอกก็จะเป็นพวก พวกฝุ่นนะครับ อันเนื่องมาจากวางไว้บนหิ้งนานนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเทียบกับในหนังสือให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับ องค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ องค์นี้ก็เรียกว่าพระพุทธชินราชอินโดจีน พิมพ์สังฆติยาวหน้ามงคลนะครับ อย่างพระพุทธชินราชอินโดจีนเนาะเราก็ต้องสังเกตที่สังฆติเป็นหลักนะครับอ่าตรงนี้เขาเรียกว่าสังฆตินะ ถ้าเป็นพิมพ์สังฆติยาวนะครับ เดี๋ยวซูมให้ ถ้าเป็นพิมพ์สังฆติยาวนะครับ ตรงนี้จะต้องมาจรดที่มือของหลวงพ่อนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์สังฆติสั้นก็จะอยู่ประมาณกลางๆ ต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเรียกว่าพิมพ์สังฆติสั้น พอเราทราบแล้วว่าองค์เนี้ย เป็นพิมพ์สังฆติยาว เราก็ต้องเทียบจากองค์ใบหน้านะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีหนังสือในการพิจารณาในการเทียบพิมพ์ดูนะครับ เทียบกับองค์ใบหน้า พอเทียบกับองค์ใบหน้าเสร็จ เราก็ต้องมาดูลักษณะ ของมืออ่าองค์นี้มือเขาก็จะแบบค่อนข้างจะชัดเจนนะ จะเหมือนกับองค์ดารา องค์ขวามือเป็นองค์ดาราหน้าสองสี่ศูนย์ องค์ซ้ายมือเป็นพระของผมเอง ลักษณะของซุ้ม นะครับ ลักษณะของใบหน้า ลักษณะของบัวอ่าเมื่อเราเทียบเทียบเสร็จนะครับ เราก็ จะไปดูบริเวณด้านหลัง บริเวณด้านหลังขององค์หลวงพ่อนะครับ จะต้องเป็นลักษณะเดียวกัน อย่างองค์นี้นะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นสังฆติสั้นหนาๆ นะครับ เสียงขององค์หลวงพ่อก็จะประมาณนี้นะครับ ผิวพรรณวันนะ ผิวพรรณวันนะผมถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในการพิจารณานะครับ ผิวจะต้องตึง บริเวณด้านก้นขององค์หลวงพ่อ ซ้ายมือเป็นพระของผมเองนะครับ ส่วนขวามือองค์ดาราหน้าสองสี่ศูนย์อย่างพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับเขาก็เป็นพระพิมพ์ประกบนะ บางองค์เขาก็แบบออกบางนะ บางองค์เขาก็จะแบบหนาๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูเบสิกให้ดีนะครับ อืม นะครับ อันนี้ ถ่ายปกติเลย ผิวพรรณสวยงาม นะครับ อืมบริเวณด้านหลัง ด้านหลังผมถือว่าดูง่ายเลยนะ ดูง่าย อย่างพระพุทธชินราชอินโดจีนน่ะคือพระเขาเป็นพระหล่อนะครับ ตำหนิอาจจะไม่ตรงกันนะแต่คือลักษณะองค์โดยรวมของพระเนี่ยจะต้องมีความคล้ายคลึงใกล้เคียงกันและต้องถูกพิมพ์นะครับ อย่างเพื่อนๆเนี่ยที่เริ่มศึกษาใหม่ผมแนะนำว่าควรซื้อหนังสือ ไว้คอยศึกษาไว้คอยเทียบพิมพ์นะครับเพราะว่าจะถามคนอื่นตลอดเนี่ยคือ หลายๆท่านนะผมสังเกตดูเขาก็ไม่ค่อยตอบให้ด้วยนะครับ อย่างองค์นี้นะ องค์นี้องค์ของผมเนี่ยคือพระจะมีความหนา นะครับ มีความหนา ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักถามราคาได้นะครับ องค์นี้ผมปล่อยให้เช่านะ ถ้าแบบเป็นคนที่เล่นพระพุทธชินราชอินโดจีนมานานๆเนี่ยผมมองว่าหลายๆท่านนะก็จะสะสมพิมพ์นี้ เพราะว่าถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ